หลังๆมานี่นะครับมีคนถามผมบ่อยเลยนะครับว่าดูแลตัวเองอย่างไรนะครับหน้าตาถึงได้ดูสดใสอยู่ตลอดเวลาเชื่อไหมครับว่าบางทีเนี่ยนะฮะผมเนี่ยทำงานก็ดึกตื่นเช้านอนน้อยมากนะครับทำไมยังดูสดใสก็นี่เลยครับซีต้าพลัสครับซีต้าพลัสนะฮะผมเนี่ยได้ร่วม test สูตรนี้เนี่ยนะครับกับน้องๆมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วนะครับจนมั่นใจเลยว่ากินแล้วเนี่ยมันดีกับตัวเองมากเลยครับก็เลยอยากทำออกมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสลองกันด้วยนะครับราคาเขาเนี่ยผมบอกเลยนะว่าน่ารักมากเลยครับกล่องละ 490 บาทเท่านั้นเองนะครับมี 10 ซองด้วยกันทานวันละซองอย่างต่อเนื่องนะครับเห็นผลการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือผิวสุขภาพนะครับผมเนี่ยเป็นภูมิแพ้ด้วยนะแล้วเวลาที่เรานอนเนี่ยครับเพราะในนี้เขามีวิตามินซีด้วยที่ชอบมากๆเลยเนี่ยนะครับเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยคงจะทราบดีนะว่ามันช่วยในเรื่องของการเป็นหวัดการเป็นภูมิแพ้ได้ด้วยนะครับ ไม่มี